สวัสดีครับ สวัสดีตอนยามแลงนะครับ มื้อนี้ เราก็เลิกงานมาเนาะ อาทิตย์นี้มีโอเบิดอาทิตย์ครับ ปัญหาก็คือ สิบ่ได้ไปตกปลานะครับ ก็เลยบ่มีคลิป มื้อนี้ก็เลย สิมาบอก แนะนำสูตรเหยื่อที่ผมไปตก บ่อร้างมื้อนั้นเนาะ มื้อนั้นมีคนแนะนำบอกผมนะครับ เป็นเขาเจ้าตกปลาเป็นอาชีพ ตกปลาเป็นอาชีพเลย เขาเจ้าตกขายเลยนะครับ เพิ่นก็แนะนำมาอยู่ เพิ่นว่าถ้ามีสูตรนี้โตบ่อดตายว่าซั้น ไปบ่อใดก็ช่าง บ่ว่าบ่อธรรมชาติ บ่อเหมา บ่อปลา บ่ออิหยังก็ช่าง พวกตะเพียน พวกปลานิล เข้าครับ บ่มีอดตายเขาบอก ผมก็เลย เฮ็ดที่ตามที่เพิ่นบอก แล้วก็ปรับปรุงใส่ของเจ้าของนำ ใส่สูตรของเจ้าของเข้าไปนำ อันนี้เหยื่อเราเหลือจากบ่อร้าง นี่ เหยื่อเหลือจากบ่อร้าง มื้อนั้นน่ะมันมืดก่อนนะครับ เลยกลับมาก่อน นี่ เหยื่อประมาณครึ่งคุก็ถือว่าเหลือหลายนะครับนี่ นี่ สิเป็นเบ็ด เบ็ดเราสิเป็น ยัง <laughs> พร้อมใช้งาน สนิมกินนะ ถืกน้ำ โอ้ย สนิมกินแล้ว เบ็ดตัวนี้เป็นรอกพลาสติกนะครับ มากับเบ็ดเป็นชุด เบ็ดเป็นธรรมดา บ่ได้มีหยังเลย คือ เป็นชุด ชุดละ100กว่าบาทนะครับ คือ ของผมนี่คือพังจั่งเปลี่ยนใหม่นะครับ บ่ได้ใส่แบบดีเลย แบบคือเขาเจ้า คือ ตัวใดพัง รอกพังก็ซื้อรอก คันพังก็ซื้อคัน จั่งซี้นะ คือค่อยค่อยเปลี่ยน บ่ได้ บึ้มทีเดียวนะ คือเขาเจ้าค่อยค่อยเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวสิมาบอกสูตรเหยื่อนะครับ สูตรนี้ใช้สำหรับบ่อร้าง บ่อร้างแล้วก็บ่อธรรมชาติทั่วๆไป หนึ่งนะครับ หนึ่ง สิมี ถ้าคิดหยังบ่ออก เอาจั่งซี้ ถ้าคิดหยังบ่ออก สูตรเหยื่อคิดหยังบ่ออก บ่รู้ว่าสิซื้อสูตรใด นึกถึงลุงนึก ปลา สูตรเหยื่อลุงนึกนะครับ พิมพ์เข้าไปเลย ลุงนึก บ่ซั้นก็ไปร้าน ร้านที่เขาขายนะครับ ลุงนึก ถามเลยมีลุงนึกบ่ครับ ลุงนึกนะครับ ถ้าเรา ลองเอาไปตกมันก็ได้อย่างละถุง มีหนึ่งนะครับ กล้วยหอม ลุงนึกกล้วยหอม อันที่สองก็คือลุงนึก ใบเตย นี่มีสองอย่างนี้บ่อดตายครับ ไปไสปลาก็กิน ตัวที่สามนะครับ เพิ่นให้มาสองอย่างครับ ตัวที่สามสิเป็นรำนะครับ รำคั่วก็ได้ หรือรำธรรมดา ถ้าเราใส่สองอย่างนี้เบิดถุง เราต้องใส่รำ เอาถุงเดียวพอ ถุงหนึ่งก็พอครับ แต่ว่าที่ผมผสมไปมื้อนั้น ผมผสมอย่างละครึ่งนะครับ กล้วยหอมครึ่งหนึ่ง ใบเตยครึ่งหนึ่ง แล้วก็รำก็ครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีที่ผมเติมแต่งเข้ามาก็คือกากมะพร้าวนะครับ เป็นเหยื่อสำเร็จรูปกากมะพร้าว ใส่กากมะพร้าวนำ ใส่กากมะพร้าวในปริมาณที่อัตราส่วนพอดีนะครับ พอดี บ่ใส่หลาย ให้พอมีกลิ่นนะ แล้วก็อย่างที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่ ที่ผมได้สูตรมาใหม่นะ นี่สิเป็นอันนี้ครับ พอดีลืมอุปกรณ์ ลืมถุง ลืมเหยื่อไว้พุ้น อยู่พุ้น ก็เลยบ่ได้มาเบิดครับ นี่ ตัวนี้นะ เบิ่งชัดๆ อันนี้คือน้ำตาลทรายแดง ผลิตจากอ้อยธรรมชาติ 100% นี่นะครับ นี่ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ คือปลา พวกปลามันสิมักความหวานแม่นบ่ครับ ตัวนี้มันสิเป็นผงคือรำเลยนะครับ มันสิบ่เป็นเม็ด สิเป็นผงคือรำเลย ข้อดีของเขาก็คือ เขาเทใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาอัตราส่วนที่พอดีนะครับ ครึ่งหนึ่ง เอาบ่ให้มันมีถืกกลิ่นน่ะ พวกนี้มันสิแตกโตดีนะครับ นี่แตกโตเวลาถืกน้ำปุ๊บ มันสิแตกโตปุ๊บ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  อยู่ในน้ำพอดี พวกปลาสิเข้าไวนะครับ กินหวานนี่ พวกกินหวานอันนี้ ปลาสิเข้าไว คือแต่ก่อนนี่เหยื่อผมสู้หมู่บ่ได้ เวลาไปตกหลายๆ คนนะครับ บ่สามารถตกไปกับหมู่สี่ห้าคน เรียงเบ็ดคนละเจ้าคนละเจ้าลงเรียงใส่กัน เหยื่อเฮาสู้หมู่บ่ได้ครับ คือเงียบ ของเฮาเงียบแฮง สู้หมู่บ่ได้ บาดนี้ก็เลยหาวิธีนะครับ ที่จะหาเหยื่อสู้หมู่ได้ เขาบอกอยู่ แต่ว่าเขาก็บอกบ่เบิด เราก็เลยต้องหาวิธีเองนะครับ นี่คือ นี่ ตัวนี้ล่ะ เจ้าสิเอาเหยื่อสูตรใดมาก็ซ่างนะครับ ซื้อไผ่หวาน ซื้ออิหยังมาก็ซ่าง ไผ่เขียว ไผ่ส้ม ไผ่อิหยังมาก็ซ่าง สูตรหยังก็ซ่าง ถ้าเจ้ามีตัวนี้นะครับ คือบ่มีอดตาย ผสมอัตราส่วนที่พอดีนะ ยืนยันว่าเข้าดีกว่าหมู่ เขาจนได้ถามว่า เฮ้ย โตใช้เหยื่อสูตรอิหยัง ปลาคือเข้าดีแท้ หมู่บ่กิน แต่ว่าเพิ่นนี่กินอยู่คนเดียว ดึงอยู่คนเดียว หมู่เงียบก็บ่เงียบนะครับ สิแบบเข้าอยู่คนเดียว เขาจนคนที่ตกเขาจนถามว่าได้เหยื่อเด็ดมาแต่ไส ก็บ่มีกักนะครับ ก็บอกหมู่ไปเนี่ย ข้อยใช้อันนี้ คือเท ถ้าเราเทหลายลงไปปุ๊บ ปัญหาของมันคือ มันสิเหนียว มันสิละลายแล้วมันสิเหนียว ถ้าเหนียวปุ๊บปลาบ่เข้านะครับ ถ้ามันเหนียวปลาบ่เข้านะ ผมเคยลองแล้ว เหยื่อใหม่นี่ล่ะ ย้านมันบ่พอเลยเทไปหลายปุ๊บ ปัญหามันเหนียวบัดนี้ เหนียวจับโตเป็นก้อน เหนียวแบบแฉะๆ ถ้าแฉะปุ๊บปลาบ่เข้า ต้องแบบพอดีนะครับ ใส่ในอัตราส่วนที่พอดี คือให้มันมีกลิ่นของน้ำตาล เขาให้มีกลิ่นของน้ำตาลหอมๆพอดี อัตราส่วนลองไปเทมันครับ บ่เทหลาย เราอะ อัตราส่วนที่เราใส่อะ เอาพอดีแค่นั้นล่ะ เนี่ย ทีเด็ดผมคือน้ำตาล น้ำตาลทรายผลิตจากอ้อยนะครับ ตัวนี้คือถ้ามีตัวนี้บ่ตายแน่นอน เดี๋ยวคลิปต่อไปเราอาจจะไปบ่อร้างหรือบ่ก็บ่อต้นสนนี่ได้ชื่อนะครับ บ่อที่ตกอยู่คุมื้อ คือชื่อจริงๆเขาคือบ่อต้นสนนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ คือจะได้ไปประมาณวันเสาร์ เสาร์ยามมื้อแลงนะครับ เพราะว่ามีงานเข้าศุกร์เสาร์ อีกวันเสาร์อาทิตย์จึงสิได้ไป วันจันทร์อาทิตย์นี้เราสิไปลองตีปลาโดถิ่มไว้นะครับ เบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ เดี๋ยวสิไปซื้อเหยื่อเขียดไว้ มื้อนี้มาบอกสูตรเหยื่อนะครับ ต้องแบบ เดี๋ยวลองเอาไปใส่เบิ่ง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย